สวัสดีทุกคน <laughs> เสียงไก่มาเลย โอ้ นี่เป็นคลิปสำคัญนะ เพราะว่าเราจะมาสร้างยานอวกาศเพื่อเดินทางไปนอกโลกกันละ ไปดาวโรฮาร์ดโอ้โห ดูดาบเราซะก่อน นี่นะ แฟบ แฟบ นั่นนะ บ้านเรา ข้างล่างเป็นเล้าไก่ แล้วก็ทางนู้นเป็น นาของเรา ปลูกข้าวอยู่ ปลูกแตงโม โอ้น้ำมันบักแตงโม โอ้เสียงไก่โดหูมาก พอเราปราบเจ้ามังกรได้ใช่ไหม เราจะได้ ปลดล็อกไอเทมสร้างยานอวกาศ นี่ ใช้อุปกรณ์เยอะเลย เหล็ก แท่งเหล็กสิบแท่งจะได้เหล็กหนึ่งก้อนนะครับ ทองคำก็เหมือนกัน แล้วก็ทองคำ บล็อกเพลาหมุน บล็อกเซนเซอร์ ผลึกกำมะถัน ผลึกกำมะถันนี่ไปขุดได้ที่แกนโลกนะ สร้างยานอวกาศหนึ่งลำก่อน ปั๊บ ได้รับผลงานยานอวกาศแล้ว ต่อไปเขาบอกว่าเข้าสู่ดาวโรฮาร์ดเราต้องเดินทางนะ เดี๋ยวยังไงเราขอ จอดยานอวกาศก่อน ปั๊ก ปึ๊ก นี่ เราได้ยานอวกาศที่สวยงามแล้ว แต่มันยังไม่สามารถเดินทางได้นะทุกคน เพราะว่ามันต้องใช้น้ำมันเชื้อเพลิงก่อน น้ำมันเชื้อเพลิงนี่ดูต้องใช้บล็อกปิโตรเลียมนะครับ บล็อกปิโตรเลียมนี่ก็ต้องไปขุดในทะเล หนึ่งถังนี่ต้องใช้บล็อกสี่บล็อกนะครับ ตอนนี้ได้สอง สองถัง มันต้องใช้ขั้นต่ำห้าถังนะครับ ตอนนี้ขาดอีกสาม สาม สี่ สิบสอง สิบสองก้อน เพราะฉะนั้นเราต้องไปขุดนะครับ เราต้องลงไปขุดในทะเลนะครับทุกคน เพราะฉะนั้น การหายใจใต้น้ำได้นี่เป็นเรื่องสำคัญมาก ทุกคนรำคาญเสียงไก่ไหม <laughs> ลงไปเอามีดสับซะดีไหมเนี่ย โอ้ ไก่ เงียบๆกันหน่อยได้ไหมเนี่ย ฮะกำลังคุยกับคุณผู้ชมอยู่ <laughs> อ่ะ เราจะมาทำน้ำยาช่วยหายใจใต้น้ำนะครับทุกคนนี่ ใช้เหงือกปลาทะเลน้ำลึก เดี๋ยวถ้าเจอปลาตัวนั้นแล้วจะบอกนะครับ แล้วก็ขวดแก้ว ตอนนี้เราไม่มีขวดแก้วนะครับ เราไม่มีทรายด้วยสิ เอาขวดเดียวก่อนก็แล้วกัน เราสร้างเรือไว้แล้วนะครับ ปั๊บ ไป นี่ ทุกคนคงจะสงสัยว่า ทำไมเรือเราถึงแล่นได้ โดยที่ไม่ต้องพาย เราจะบอกให้ทุกคน เรือลำนี้นะ ไม่ได้ใช้ พายในการพาขยับไปนะครับ เราใช้พลังลมตดนะครับ <laughs> เพราะเพราะฉะนั้นทุกคน ถ้าอยากให้เรือเคลื่อนที่ได้เนี่ยต้องมีแก๊สในกระเพาะมากพอ เราไม่มีพาย เราอาศัยตดเอานะครับ ปาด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  แล้วก็สังเกต เราจะหาบล็อกปิโตรเลียม เราคิดว่าใต้นี้ต้องมีนะบล็อกปิโตรเลียมเดี๋ยวเรา ลงน้ำกันเลยดีกว่าทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวขอเตรียมอุปกรณ์เจาะให้มันเร็วๆหน่อย ลงน้ำกันนะทุกคนนะ ฟับไป นี่ไงเห็นไหมทุกคน นี่มันจะเป็นอย่างนี้ โผล่ขึ้นมาจากทรายเดี๋ยวขอกินน้ำยากลั้นหายใจช่วยหายใจก่อน แล้วเราก็สามารถขุด นี่บล็อกปิโตรเลียมจะเป็นอย่างนี้ ขุด นั่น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 ปุ๊ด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 ขึ้นมานะทุกคน ตอนนี้เรามีน้ำยาช่วยหายใจมันจะอยู่ได้ สองนาทีนะทุกคนนะ จริงๆแล้วเราจะทำไว้หลายขวดอะแต่ว่าเราใช้ไปหมดละ อันนี้ไงเหงือกปลา โอ้โหโชคดีจริงเลย เก็บเดี๋ยวเก็บครบแล้วไปเจอกันที่บ้านนะทุกคนนะ ไปทำน้ำมันแล้วก็ไปดาวโรฮาร์ดกันตอนนี้ คุยมากไม่ได้ เปลืองออกซิเจน <laughs> เอาละทุกคนตอนนี้เราได้น้ำมันสำหรับเติมยานอวกาศครบแล้วเดี๋ยวจะไปดาวโรฮาร์ดกันแต่ว่าเดี๋ยวเราเป็นห่วงไก่เราอะกลัวไก่เราจะตายเดี๋ยวยังไงเรา ขอ ให้อาหารไก่ก่อนไปนะ ทำอาหารไก่ก่อนอาหารไก่นี่ก็ทำจากเมล็ดพันธุ์ข้าวสาลีนะทุกคนนะ มีอีกไหมเนี่ย โอ้ย มีแค่เนี้ยอะ ทำได้สอง สองสองจาน <laughs> ไปไป ไก่ โอ้ยมันแหลกนะ เดี๋ยววางอาหารให้ไก่กินกัน โอ้ยอย่าลุมกันมีอยู่แค่เนี้ยดูออกไข่เต็มเลยเห็นไหมทุกคน อ่ะกินซะแยกย้ายกันกิน เดี๋ยวเรามานะเฝ้าบ้านให้เราด้วย โอ้ยไก่ออกมาตัวหนึ่ง ติดติด <laughs> ติดติดประตูเลย ข้าวนี่ยังไม่เก็บนะทุกคนนะ เดี๋ยวนอกจากไก่แล้ว เราก็ยังเป็นห่วงวัวด้วย เราเลี้ยงวัวไว้ทุกคน ไปทุกคนเดี๋ยวไปให้อาหารวัวก่อนไปดาวโรฮัสกัน ทำประตูสองชั้นไว้ด้วย ไม่งั้นวัว จะทำลายประตูออกมา เพิ่งมีอยู่เท่านี้ละทุกคน อาหารวัวก็คือต้นข้าวนะทุกคนนะ เนี่ยวัวกำลังโกรธเลยเห็นไหมนะโกรธอารมณ์ไม่ดีเลยนะ <laughs> หิวมากเลยอ่าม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 า อ่ะกินซะอารมณ์ดีๆเรารักกันนะคลอดลูกออกมาเยอะๆเอออารมณ์ไม่ดีเหรอ อ๋อ เราจะต้องเดินทางไปดาวโลฮาร์ดนี่หลายครั้งมากนะครับ ทุกคนไม่ต้องคิดมากนะ รอบแรกที่เราจะไปนะครับ รีบไปแล้วก็รีบกลับเลย ไปเพื่อเก็บไอ ผลออกซิเจนนะครับ แล้วก็ไม้กลับมาปลูกที่บ้านเราก่อนนะครับ แล้วค่อยเดินสำรวจเอารอบหน้านะครับ เราก็เอาน้ำมันมาเติมยานอวกาศ ห้าถังนะครับ ปาร์ค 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 นี่ ประตูก็จะเปิดขึ้นมา เดี๋ยวเอาอันนี้ออกก่อน อ่ะ เสร็จแล้ว เราก็จะเข้าไป นี่ ตอนนี้เราอยู่ในยานอวกาศแล้วนะทุกคน พร้อมเดินทางไปดาวโรฮาร์ดละ อืม ไป ปั๊บ มันจะทำการนับถอยหลังนะครับ นี่ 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 ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ปูด นี่ โอ้โห นั่นบ้านเรา เราจะไปดาวโรฮาร์ดแล้วทุกคน โอ้ย เราจะไปดาวแล้ว บนดาวนะครับ จะไม่มีอากาศนะครับ เพราะฉะนั้น เราลงแล้วนะครับ จะมีแค่พื้นที่เดียวที่มีอากาศให้นะครับ ถ้าจะเดินสำรวจเนี่ยต้องเก็บผลออกซิเจนนะครับ เดี๋ยวขอเอาแท็บมาด้วยนะ อ่ะ พอบินขึ้นไปสุดแล้วนะครับ จะถึงขาลงดาวแล้วครับ นี่ นี่ ยินดีต้อนรับสู่ดาวโลฮาร์ด นี่ทุกคนเราลงดาวแล้ว ตรงนั้นมีอากาศหายใจอยู่เห็นไหม โอ้ แล้วก็มี สัตว์ประหลาดบนดาวโลฮาร์ดนะครับ พอถึงแล้วเราต้องรีบออก โอ๊ยตายเราลืม ลืมเอาของมาอย่างหนึ่งนะครับทุกคน กล่องเครื่องมือ เดี๋ยวไม่นะ ลืมเอาหีบเครื่องมือมาครับ เดี๋ยวคราฟเอานะ ไม่เป็นไร นี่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  นี่เรากำลังจะขาดอากาศนะทุกคนนะ โอ๊ย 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 ตายเลยครับ ไอตัวนี้ มันมีสามตัวนะครับ ดิงดิงดงดงดังดังชื่ออะไรของมันก็ไม่รู้ เราลืมเอามาหลายอย่างเลยทุกคน เราลืมชุดไอพ่นมาด้วยอ่ะ นั่นนะผลออกซิเจนเห็นไหมทุกคน นี่ ผลนี้นะครับ เราสามารถ กินแล้วเราก็จะหายใจได้ช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับ กินเข้าไปนะ นี่เราต้องเก็บผลนี้ให้ได้มากที่สุดนะครับ แล้วก็เก็บไม้เนี่ย เอาไปปลูกที่บ้านเรา แม่ ลืมเอาของมาเยอะเลย <laughs> แย่จริงๆเลย นี่แหละครับทุกคนการมาดาวโรฮัสรอบแรกนะครับ เราก็แค่เก็บนี่นะครับ เดี๋ยวเอาไปปลูกผลออกซิเจนให้ได้มากๆเลยนะครับที่บ้านเรา แล้วค่อยกลับมาเดินสำรวจ มีอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญนะครับทุกคนต้องสังเกตไอ้โทเทมนี้ไว้นะครับจะเป็นแบบนั้นนะครับนั่นน่ะ เสา รูปปั้นทั้งสี่ทิศนะครับ มันจะมีของที่เราจะต้องลงไปหานะครับข้างโทเทมมันจะมีที่ให้เจาะอยู่นะครับ เจาะแล้วลงไปครับ นี่ครับแล้วก็มาเจาะพลอยนี่ เราจะได้คริสตัลเขียวกับ หนังสือปลดล็อกเป็นภาพวาดนะครับ อันนี้สำคัญมากอันนี้เป็นไอเทมสำหรับ ปลดล็อกการสร้างคริสตัลฟ้านะครับ กลับบ้านเราก่อนครับ รีบกลับเลยนะครับไอ้ตัวนั้นมากลัวระเบิดใส่ยานอวกาศ รีบไปเถอะทุกคนไปเร็วหนีมันก่อน เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านนะทุกคนเดี๋ยวไปจับคนป่ากัน มันล้อมเราใหญ่เลย ไปละ กลับไปปลูกที่บ้านนะทุกคน